ชิญ Amorn Wanichwiwatana ครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาปฏิรูปแห่งชาติท่านสมาชิกและท่านกรรมาธิการที่เคารพครับผม Amorn Wanichwiwatana สมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติด้านการเมืองครับ ขออนุญาตอย่างนี้ครับเมื่อวานนี้มีโอกาสไปร่วมบรรยายที่สำนักงานป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติก็ร่วมกับท่านจุลีนะฮะท่านอาจารย์จุลีแล้วก็คณะหลายท่านด้วยกัน เมื่อวานนี้มีเรื่องที่น่าสนใจก็คือว่าได้พูดกับวิทยากร ในที่บรรยายนั้นนะครับว่า เราพยายามที่จะแก้ปัญหาเหมือนอย่างที่ปรากฏในรายงานที่ทางคณะกรรมาธิการได้นำเสนอไม่ว่าจะเป็นโตไปไม่โกงในมาตรการต่างๆมากมาย ผมเองก็เรียนด้วยความเคารพว่าเราทำเรื่องนี้มาหลายปีแล้ว นะฮะ แต่ก็ต้องยอมรับครับว่ามันก็ต้องใช้ทั้งยาอ่อนยาแรง แม้ว่ามันยังทำไม่สำเร็จแต่ว่าเราก็คงจะต้องทำต่อไป ปัญหาก็คือ ผมเองก็มองความร่วมมือของหลายๆภาคส่วนโดยเฉพาะอย่างยิ่งอย่างกรณีท่านประธานกรรมาธิการเองเนี่ยก็เป็นตัวแทนของภาคเอกชนซึ่งมีศักยภาพ แล้วที่ผ่านมาเนี่ยเราก็พบว่าภาคเอกชนเนี่ยเป็นตัวขับเคลื่อนที่จะแก้ปัญหาคอร์รัปชันได้อย่างดี นะฮะเราคงจำได้ถึง ในช่วงระยะเวลาประมาณสักปีหนึ่งที่ผ่านมาเนี่ยมี บริษัทห้างร้านอยู่ 4-5 แห่ง นะฮะพยายามที่จะบอยคอตไม่สนับสนุนรายการบางรายการ วันนั้นผมก็ถาม เมื่อวานนี้นะฮะก็ถามวิทยากรท่านนั้นซึ่งเป็นคนของปปช.ไปบอกเอ๊ะเราจะไม่มีทางแก้ไขปัญหาอะไรตรงนี้เลยเหรอนะเขาก็บอกจะทำอย่างไรได้เล่า ในเมื่อบริษัทเอกชนเนี่ยก็ยังเป็นสปอนเซอร์ รายการบางรายการอยู่นะฮะยังไม่ได้ถอนสปอนเซอร์ไปเลยนะฮะก็ยังมี เขาเรียกว่าทัศนคติในลักษณะอย่างนี้อยู่เนี่ยนะครับเพราะนั้นการแก้ปัญหาตรงนี้ก็คงจะเป็นเรื่องยากพอสมควร เพราะผมเองก็คุยลึกกันไปต่อว่าไอ้เรื่องกฎหมายเรื่องการตั้งศาลชำนาญพิเศษอะไรต่างๆที่เราคุยกันเนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่องจำเป็นนะครับแต่ว่ามันคงเป็นเรื่องปลายทางมากๆเพราะ วันนี้ถ้าเรายังไปมองว่าอะไรก็บังคับใช้กฎหมายผมเองเป็นประธานอนุทางด้านการบังคับใช้กฎหมายอยู่ยอมรับว่าเป็นเรื่องยากมาก นะฮะเพราะทั้งเรื่องวัฒนธรรมเรื่องทัศนคติต่างๆ แต่เราจะทำอย่างไรผมก็เลยฝากไปที่กรรมาธิการว่าสิ่งที่ท่านทำอยู่เนี่ยไม่ผิดหรอกครับแต่เรื่องที่อยากจะฝากก็คือให้มันเป็นรูปธรรมมากขึ้นว่า ท่านลองไปนึกถึง ท่านประธานาธิบดีลีกวนยูซึ่งจากไปแล้วเนี่ยนะครับผมเองได้ไลน์การเสียชีวิตของลีกวนยูมาหลายวันแล้วนะฮะคือในไลน์ของผมเนี่ยท่านเสียชีวิตมานานแล้ว นะฮะแต่ว่าวันนี้นี่เป็นเรื่องจริง ก็ต้องเรียนท่านอย่างนี้ว่า พรรค PAP ของประเทศสิงคโปร์เนี่ยที่ชนะการเลือกตั้งไม่ได้เป็นเพราะว่าชอบลีกวนยูแต่เขาชอบที่นโยบายของลีกวนยูในการป้องกันปราบปรามการทุจริตประเทศนี้ตั้งขึ้นมาประมาณสัก30 กว่าปีเองครับน้อยกว่ารัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยน้อยกว่าความเป็นประชาธิปไตยของประเทศไทยเราครึ่งหนึ่งนะฮะ เมื่อเร็วๆนี้มีกรณีอีกอันหนึ่งซึ่งก็เป็นเรื่องจิตสำนึกเหมือนกัน ท่านคงรู้จักฮิลลารีคลินตันดี ฮิลลารีคลินตันเนี่ยเป็นผู้ที่จะได้รับการเสนอชื่อเป็นประธานาธิบดีคนต่อไปของพรรคเดโมแครต แต่โอกาสของเธอดูเหมือนว่าจะลิบหลีละ เรื่องขี้ผงมากๆครับ คือเธอใช้อีเมลเหมือนอย่างพวกเราเนี่ยนะฮะอาจจะใช้ thaiparliament.gov อะไรก็แล้วแต่เนี่ยฮิลลารีก็ใช้อีเมลของรัฐเนี่ย นะซึ่งเธออยู่ในช่วงดำรงตำแหน่ง ในการรณรงค์ ทำการหาเสียงหรือการหาเงินบริจาคเข้าพรรค เพื่อที่จะเตรียมการสำหรับเลือกตั้งประธานาธิบดีครั้งต่อไป ปรากฏว่าด้วยเหตุผลดังกล่าวนี้เอง ถูกเรียกตรวจสอบย้อนหลังเลยว่าฮิลลารีเนี่ยในอดีตได้ใช้อีเมลอะไรบ้างในการทำลักษณะแบบนี้นะฮะซึ่งถือได้ว่าเป็นเรื่องถ้าบ้านเราเราก็คงมองว่าเรื่องนี้มันเฮ้ยมันผิดตรงไหนนะครับเราก็ตั้งคำถามขึ้นมาว่าอยากจะฝากกรรมาธิการว่าช่วยคิดหน่อยนะครับว่าจะสร้างจิตสำนึกเนี่ย หรือในเรื่องคุณธรรมจริยธรรมให้มันสูงกว่าเรื่องของกฎหมายคือกฎหมายเนี่ยบัญญัติ100 ฉบับ1,000 ฉบับก็ทำได้ครับแต่จะทำอย่างไรให้มี คนไทยของเราเนี่ยมีจิตสำนึกในลักษณะนี้อย่างเป็นรูปธรรมในรายงานของคณะกรรมาธิการชุดที่ท่านกำลังดำเนินอยู่ เวลาใกล้จะหมดนะครับผมก็อยากจะไปอย่างรวดเร็วนิดนึงว่าในส่วนที่ท่านเสนอมาเนี่ยในปปช.เองก็มีปัญหาเยอะในอนาคตเนี่ยนักการเมืองที่จะมาเล่นการเมืองต้องถูกตรวจสอบเรื่องของการเสียภาษีย้อนหลังเพราะฉะนั้น ผมขออีก1 นาทีนะฮะต้องกราบขออภัยจะไม่นานมากไปกว่านั้นเพราะว่าเรื่องของปปช.เนี่ยเราศึกษากันมาว่าปปช.จะต้องแก้ปัญหาในเรื่องของ การตรวจสอบภาษีซึ่งจะเป็นภารกิจใหม่เพิ่มเติมเข้ามาเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นเรื่องที่ปปช.จะต้องเตรียมความพร้อม จะรับโอนคนจากสรรพากรมาหรือจะเตรียมคนให้มีลักษณะความชำนาญเฉพาะด้านในการตรวจสอบภาษีที่มันมีความสลับซับซ้อนก็ต้องทำ ในขณะเดียวกัน ก็ได้รับการร้องเรียนมาจากเจ้าหน้าที่ปปช.เองนะครับว่าเวลาไปสร้างเครือข่ายกับชุมชนกับประชาชนในพื้นที่เนี่ยปปช.จะมีเจ้าหน้าที่ซึ่งทำหน้าที่อยู่2ด้านด้วยกันก็คือในเรื่องของการป้องกันและปราบปรามที่เป็นเด่นๆในตรงนี้เนี่ยสิ่งที่เขาหนักใจก็คือในคนที่เป็นโดยเฉพาะในต่างจังหวัดบางทีคนน้อยเนี่ยเขาทำหน้าที่ทั้งป้องกันและปราบปรามไปในขณะเดียวกันเพราะฉะนั้นความไว้วางใจจากเครือข่ายบางทีเนี่ยก็วันนี้มาในภาพของคนที่จะมาช่วยรณรงค์ป้องกันต่างๆแต่อีกวันหนึ่งจะมาจับกลุ่มเขานะฮะเรื่องนี้ก็ ฝากให้ท่านพิจารณาด้วยนะครับเพราะว่า โดยเฉพาะภาคเอกชนในหลายๆแห่งทั่วโลกวันนี้เนี่ย เขามีระบบ ISO นะฮะซึ่งจะเป็นการเอื้อประโยชน์ในการตรวจสอบในการที่จะทำให้ภาคเอกชนเนี่ยสามารถไปรับงานอะไรต่างๆของภาครัฐได้เราอาจจะต้องสร้างมาตรฐานแบบนี้ขึ้นมาด้วยนะครับก็ขอฝากท่านกรรมาธิการไว้ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับเชิญ
กราบเรียนท่านประธานสภาปฏิรูปแห่งชาติและท่านสมาชิกครับ ผม Amorn Wanichwiwatana ในฐานะ ประธานอนุกรรมาธิการการศึกษาการบังคับใช้กฎหมาย ต้องกราบขอบพระคุณท่านประธานเสรีอย่างมากนะครับที่กรุณาแล้วก็ เมื่อสักครู่นี้ทางท่านอาจารย์กิติพงศ์เนี่ยได้เอ่ยชื่อ อาจารย์อมรหลายครั้งต้องขออนุญาตสำหรับท่านที่มาที่หลังอาจจะเข้าใจคลาดเคลื่อนนิดนึงนะฮะไม่ใช่ตัวผมนะครับเมื่อสักครู่นี้หมายถึงท่านศาสตราจารย์ดร.อมรจันทรสมบูรณ์นะครับผมเป็นเจเนอเรชันที่3ได้ไหมฮะถ้าจะเรียกอย่างนั้นเพราะว่า รุ่นแรกเนี่ยท่านอาจารย์อมรรักษาสัตย์อันนี้ไม่ได้นอกเรื่องนะฮะคือทุกท่านเนี่ยเป็นปรมาจารย์ทางด้านกฎหมายทั้งนั้นนะครับก็ไล่มาก็ผมเป็นอาจารย์ทางด้านกึ่งกฎหมายเพราะว่าผมสอนอาชญาวิทยาอยู่ที่รัฐศาสตร์จุฬาด้วย กราบเรียนอย่างนี้ครับว่าในฐานะที่ได้รับมอบหมายในเรื่องการศึกษาปัญหาการบังคับใช้กฎหมายถ้า ท่านสมาชิกได้ ตรวจตราดูจากเอกสารที่ได้รับแจกไปเนี่ยเราจะมีอยู่3มิติด้วยกันนะครับที่เป็นปัญหาสำคัญ ท่านผู้มีเกียรติคงทราบว่าเรื่องของกฎหมายที่เป็นเนื้อหาสาระสำคัญเนี่ยเมื่อสักครู่ท่านอาจารย์กิติพงศ์ก็ได้เรียนให้ทราบแล้วว่ามันมีปัญหาข้อขัดข้องหลายประการด้วยกันทั้งความไม่ชัดเจนในแง่ของบทบัญญัติในแง่การตีความในแง่ของเจตนารมณ์ก็มีการคิดกันถึงขนาดว่าในอนาคตทุกมาตราเนี่ย เวลาบัญญัติไปอาจจะต้องมีคู่มือให้ประชาชนได้รับทราบในเรื่องของการใช้กฎหมายแต่ละฉบับโดยเฉพาะอย่างยิ่งตัวพระราชบัญญัติเนี่ยไม่ได้หนักเท่ากับตัวอนุบัญญัติต่างๆเพราะว่าตัวที่จะไปบังคับกับประชาชนบางทีมันเป็นเรื่องของกฎกระทรวงอย่างเวลาท่านจะไปขออนุญาตเปิดโรงงานไปขออนุญาตในเรื่องต่างๆเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องปลีกย่อย ตัวพระราชบัญญัตินี่มันเป็นแม่บทที่กว้างเกินไปนะครับตรงนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งถัดมาก็เป็นเรื่องของผู้บังคับใช้กฎหมาย วันนี้เราก็มีการพูดกันถึงผู้บังคับใช้กฎหมายโดยเฉพาะอย่างยิ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจซึ่งเมื่อสักครู่ท่านประธานเสรีสุวรรณภานนท์ก็ได้บอกแล้วนะครับว่าเรามีความสนใจในเรื่องนี้แล้วก็เห็นความสำคัญของตำรวจกระทั่งมีการแยกศึกษาในกรณีปฏิรูป เกี่ยวกับองค์กรตำรวจเป็นการเฉพาะแล้วก็จะได้มีการศึกษาแล้วก็ให้รายละเอียดกับท่านสมาชิกในโอกาสต่อไปซึ่งผมก็เป็นส่วนหนึ่งของอนุกรรมาธิการชุดดังกล่าวด้วย ในประการต่อมาก็คือส่วนที่เป็นเรื่องของผู้ถูกบังคับใช้กฎหมายก็คือบรรดาพวกเราทั้งหลายประชาชนทั่วๆไป ตรงนี้เป็นเรื่องหนึ่งที่น่าหนักใจอย่างยิ่ง ผมกราบเรียนด้วยความเคารพว่าวันนี้เนี่ย แม้ว่าผมเองจะอยู่ในคณะปฏิรูปเกี่ยวกับเรื่องขององค์กรตำรวจก็ตามนะครับแต่ว่าตัวเองนั้นไม่ได้เข้าข้างตำรวจ ในส่วนที่ไม่ดีเนี่ยมีเยอะนะฮะส่วนที่ดี ส่วนที่จะต้องแก้ไขปรับปรุงส่งเสริมก็ว่ากันไปแต่วันนี้ท่านก็คงเห็นเอะอะอะไรก็ถ่ายคลิปนะครับล่าสุดก็มีเรื่อง ก็ไม่อยากไปก้าวล่วงเป็นวิชาชีพหนึ่งนะฮะอาจจะเป็น คนที่มี เกียรติมีการเคารพนับถือในสังคมปรากฏว่าไปให้สินบนเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรก็ตัวเองเดี๋ยวนี้กล้องเขาติดไว้หน้ารถก็ปรากฏว่าเอาคลิปนี้ไปประจาน นะฮะตัวเองเป็นคนให้สินบนนะครับท่านครับให้สินบนเจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่อที่จะได้รับความสะดวกสบายแล้วเสร็จแล้วก็เอาคลิปนี้ไปประจาน นะฮะมีคลิปเกี่ยวกับเรื่องของ คนเอารถไปจอดหน้าโรงเรียนแห่งหนึ่งยกตัวอย่างนะฮะไปรับลูกไม่มีที่จอดนะฮะแล้วก็พอตำรวจไปล็อกล้อ ก็ไม่เคลื่อนรถนะฮะ เอาป้ายไปเขียนติดไว้รอบรถเลยนะฮะคือเหมือนคนเสียสตินิดหน่อยต้องเรียนกันอย่างนั้นอันนี้ประจานกันอยู่ในโซเชียลมีเดียอ้างว่าไม่มีที่จอดแล้วจะไปให้จอดที่ไหนคือตรงนี้ต้องเรียนว่าจิตสำนึกตรงนี้ไม่มีเนี่ยก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจและอีกเรื่องหนึ่งเกี่ยวกับวิชาชีพผมเอง นะครูบาอาจารย์วันนี้ ในประเทศบางประเทศอย่างญี่ปุ่นหรือเกาหลีเนี่ยเขาห้ามเลยนะฮะห้ามครูบาอาจารย์เนี่ยเล่นไลน์ หรือว่าติดต่อโดยตรงกับนักเรียนนิสิตนักศึกษา ก็ปรากฏว่าล่าสุดเนี่ยมี ผู้อำนวยการรองนะฮะเป็นรองผู้อำนวยการโรงเรียนแห่งหนึ่งก็ปรากฏว่ามีการไลน์ กับ นักเรียนในโรงเรียนดังกล่าวแล้วก็ปรากฏว่า คือก็ใช้ผู้บังคับใช้กฎหมายเป็นเครื่องมือ นะเพราะว่าพอถูกจับได้จริงๆแล้วมันมีมูลพอสมควร ผมเองก็คงไม่อยากไปพูดอะไรมากเดี๋ยวจะกลายเป็นการหมิ่นประมาทก็ปรากฏว่าเรื่องดังกล่าวเนี่ยตัวผู้กระทำความผิดหรือผู้ที่ถูกกล่าวหาก็เอา คลิปดังกล่าวไปแจ้งความอ้างว่ามีคนมาแอบใช้ไลน์ของตัวเองในการสนทนา นะฮะแล้ววันนี้ก็ไม่ได้มารายงานตัวขาดราชการ เรื่องแบบนี้เป็นเรื่องหนึ่งที่ต้องเรียนด้วยความเคารพว่าเจ้าหน้าที่บ้านเมืองเนี่ย ทำงานลำบากมาก ผมเองเนี่ยเชื่อว่าในส่วนที่เป็นสาระรายละเอียดต่างๆนะฮะแนวทางการปรับปรุงแก้ไขอะไรต่างๆก็ปรากฏ ในเอกสารที่แจกไปแล้ว ผมเองเรียนท่านอย่างนี้นะครับว่าเรื่องที่จะพูดเนี่ย คงไม่ใช่เป็นเรื่องนอกเรื่องแต่ก็อยากจะให้แนวทางให้ท่านคิดตามกันไป เพราะผมเชื่อว่าเรื่องการจะบังคับใช้กฎหมายเดี๋ยวเรามีมาตรการต่างๆเยอะแยะนะครับที่จะมานำเสนอ แต่ว่าส่วนหนึ่งผมเองเมื่อวานนี้มีการพูดถึงสิงคโปร์ก็มีท่านสมาชิกบางท่านก็ มาพูดคุยกันภายหลัง บอกไม่รู้หรือว่าสิงคโปร์เนี่ยทำอะไรกับเราไว้บ้างคือตรงนั้นก็ส่วนหนึ่งผมก็ยอมรับนะครับว่าก็ไม่ได้ยอมรับนับถือ ต่างชาติกระทั่งลืมวัฒนธรรมลืมสิ่งที่ดีงามที่เป็นความเป็นไทยของเรา แต่กราบเรียนอย่างนี้ครับว่าประเทศที่ได้รับชื่อว่าเป็นประเทศที่มีการบังคับใช้กฎหมายเข้มงวดไม่ว่าจะเป็นสิงคโปร์มาเลเซีย เรียนท่านอย่างนี้ว่าประเทศเหล่านี้เนี่ยเคยเป็นเมืองขึ้น ของประเทศมหาอำนาจอย่างอังกฤษ สาเหตุหนึ่งที่เขาบังคับใช้กฎหมายเข้มงวดเนี่ย มันก็เป็นรุ่นของผู้นำ หลายๆคนที่อาจจะเสียชีวิตไปแล้วบ้างมีชีวิตอยู่บ้าง คนพวกนี้ในวันหนึ่งเนี่ยประเทศมหาอำนาจเขาก็ให้การศึกษาคนเหล่านี้นะไปเรียนมหาวิทยาลัยชั้นนำในประเทศของ ประเทศผู้ปกครอง ก็ปรากฏว่าเวลาเขาไปอยู่ในประเทศนั้นเขาก็คงภูมิใจนะฮะ มาจากประเทศโลกที่3แล้วก็ไปเรียนมหาวิทยาลัยอย่างออกฟอร์ดอย่างเคมบริดจ์อะไรแบบนี้ ก็ปรากฏว่าเวลาอยู่ในมหาวิทยาลัยเหล่านั้นเนี่ย ผมเองก็ต้องยอมรับว่าผมเองก็ผ่านกระบวนการการศึกษาของประเทศเหล่านี้มาไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกาหรือในยุโรปในอังกฤษก็ตาม เราก็ไม่ได้รับการปฏิบัติที่ เหมือนกับ คนที่เป็นพลเมืองของเขาฮะต้องเรียนอย่างนั้น ผู้นำเหล่านี้เมื่อครั้งที่ไปศึกษาเล่าเรียน ก็ได้รับการศึกษาได้รับการปฏิบัติแบบนี้ก็กลับมาคิดว่า ประเทศของเขาเนี่ย มันน่าจะไม่ต้องอยู่ภายใต้อานัตภายใต้ปกครองของใครอีกต่อไปเขาก็มีการเรียกร้องเอกราช วิธีการสู้ด้วยหยิบมือเดียวอย่างที่เขามีประชากร อาจจะประมาณกรุงเทพมหานครเราเนี่ยนะฮะทั้งประเทศเนี่ย มันก็คงทำอะไรไม่ได้ทรัพยากรก็ไม่มี จริงๆนะฮะ ป่าไม้อะไรเขาก็ไม่มีเกาะน้ำยังต้องซื้อจากประเทศเพื่อนบ้านเลย วิธีการที่จะทำให้ประเทศเขาเจริญได้ เขาก็เลยต้องไปคำนึงถึงทรัพยากรอีกอันหนึ่ง ท่านผู้มีเกียรติก็คงทราบว่าก็คือเรื่องของทรัพยากรบุคคล เพราะฉะนั้นประเทศเหล่านี้ก็เลยมุ่งเน้นที่จะพัฒนาทรัพยากรที่สำคัญมากคือเรื่องของบุคคลเพราะเขาคิดว่าวันหนึ่งถ้าบุคคลเนี่ย ได้รับการพัฒนามีคุณภาพแล้วทำอะไรมันก็ง่ายครับ การบังคับใช้กฎหมายไม่ได้เป็นเรื่องยาก ไม่ต้องมาพร่ำบอกเหมือนอย่างที่เราไปดูงานกันที่เยอรมันมาเนี่ย ปรากฏว่าหลายท่านก็อาจจะไม่ทราบนะครับว่าเวลาท่านไปกินอาหาร แล้วปรากฏว่าท่านกินเหลือนะฮะ แล้วมีใครมาอาจจะพูดอะไรก็ไม่รู้เรื่องกับท่านเนี่ยนะเขาบอกว่าทำไมกินเหลืออาจจะเป็นพูดเป็นภาษาเยอรมันแล้วท่านไม่เข้าใจเนี่ย นะแล้วท่านก็ไปเถียง เหมือนกับว่าเฮ้ยอยู่บ้านเราเนี่ยเราทำอะไรก็ได้ตามใจเรา สักครู่หนึ่งเขาอาจจะโทรศัพท์ไปเรียกเจ้าหน้าที่ อาจจะแต่งชุดเหมือนข้าราชการของเขาเนี่ยมาหา แล้วเขาก็อาจจะยื่นใบสั่งอะไรบางอย่างบอกว่าท่านต้องจ่ายค่าปรับเป็นเงิน50ยูโร100ยูโรเพราะว่าท่านใช้ทรัพยากรไม่คุ้มค่าอะไรแบบนี้ คือท่านฟังดูแล้วตลกไหมฮะฟังดูแล้วอาจจะขำๆว่า เฮ้ยมันทำได้ด้วยแบบนี้แต่มันเป็นไปได้ฮะ มันเป็นเรื่องของการช่วยเหลือซึ่งกันและกันอย่างเมื่อวานนี้ก็มีคนบอกว่าในบางประเทศ รู้สึกเป็นท่านชาลีหรือยังไงบอกว่าทิ้งขยะ ลงไปเพราะมีกล้องซูมขึ้นมาบางทีไม่ต้องกล้องอย่างเดียวประชาชนที่อยู่รอบข้างท่านก็เป็นตำรวจได้เหมือนกันคือเขาช่วยกันเป็นตำรวจ ตรงนี้ก็กราบเรียนว่า ทรัพยากรบุคคลที่เขาพัฒนาวันนี้เขา พัฒนาไปไกลมากนะฮะเรื่องนี้ผมก็เลย กราบเรียนเป็นข้อมูลให้ ท่านทั้งหลายได้ลองพิจารณาดูนะครับว่าในส่วนที่เราจะทำได้ในวันนี้เนี่ยก็ยังไม่สายจนเกินไปการให้การศึกษาในส่วนของครูบาอาจารย์ปฏิรูปการศึกษาเองก็ต้องเร่งดำเนินการเราคิดกันในคณะกรรมาธิการหรืออนุกรรมาธิการของเราถึงขนาดว่า ในเรื่อง จะให้เด็กของเราเนี่ยเรียนรู้ว่าอะไรคือสิทธิหน้าที่เนี่ยบางทีมันก็ต้องเริ่มกันตั้งแต่ในชั้นเรียน แล้วก็กฎหมายที่จะให้เขาเรียนเนี่ยบางทีเด็กก็ต้องรู้นะฮะ บางคนก็บอกว่าเด็กแว้นเด็กสกอยอะไรที่ออกมาเพ่นพ่านตามถนนรนแคมในเวลาค่ำคืนเนี่ย บางทีเราก็ต้องเข้าใจว่าเขาอาจจะไม่รู้เลยนะครับว่าเขากำลังกระทำความผิดกฎหมายอยู่ เพราะนั้นสิ่งหนึ่งที่การศึกษาจะช่วยได้ คือไม่ต้องไปเรียนเรื่องรัฐธรรมนูญทั้งฉบับนะฮะแต่ว่ารัฐธรรมนูญก็เป็นสิ่งที่เป็นพื้นฐานที่ทุกคนต้องรู้แต่ว่าเรื่องหนึ่งที่จำเป็นอย่างยิ่งก็คือเรื่องของกฎหมายที่เป็นเรื่องเฉพาะตัวเป็นเรื่องที่ใช้ในชีวิตประจำวันมันอาจจะต้องมีวิชาหนึ่งที่จะต้องเปิดขึ้นมาเพื่อให้เด็กให้เยาวชนได้เรียนรู้สิทธิหน้าที่พลเมืองของเขาตรงนี้ว่าบางเรื่องเนี่ยที่เขาทำเนี่ยบางทีมันไปละเมิดสิทธิผู้อื่นด้วย แล้วก็ต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าอาจจะต้องฝากไปถึงท่านนายกรัฐมนตรีด้วยว่าในเวลานี้เนี่ย ก็ถือว่าเป็นเวลาที่เหมาะสมแล้วก็เป็นเวลาและเป็นโอกาสที่ดีที่สุด เพราะ ถ้าหากเราไม่ทำในเวลานี้เนี่ยในหลายๆเรื่องเราก็อาจจะทำไม่ได้ ผมกราบเรียนอย่างนี้ว่า ในเบื้องต้นเนี่ย การปฏิรูปการบังคับใช้กฎหมายอาจจะทำให้ท่านมีความรู้สึกไม่สะดวกไม่สบาย นะเหมือนอย่างเมื่อสักครู่นี้ท่านอาจารย์กิติพงศ์ก็พูดว่า ท่านมีรถ กี่ซีซีขึ้นไปหรืออะไรต่างๆอย่างกรมการขนส่งทางบกล่าสุดเนี่ย นะก็เริ่มมีการใช้มาตรการแล้วนะฮะเรื่องที่จอดรถ คือในอนาคตถ้าท่านมีรถซีซีสูงๆบังเอิญยังไม่ได้กระทบรถหรูหราอะไรทั้งหลายนะครับแต่หมายความว่ามีรถขนาดใหญ่ ที่ท่านอาจจะต้องมาใช้พื้นที่จอดอาจจะท่านคงเห็นวันนี้เนี่ยแถวแถวบ้านผมในต่างจังหวัดหน้าบ้านเราเนี่ยนะฮะมีรั้วรอบขอบชิดแต่เรามองออกไปเรามองไม่เห็นอะไรเลยนะวันดีคืนดีมีรถบัสใหญ่ๆเนี่ยนะฮะมาจอดขวางหน้าบ้านริมรั้วเรา 3-4 คันนะฮะแบบนี้เป็นต้นเนี่ย ในอนาคต เวลาจะขออนุญาตมีรถพวกนี้เนี่ยก็ต้องบอกด้วยว่าท่านมีที่จอดตรงไหนนะฮะไม่ใช่หมายความว่ามีเงินทำอะไรก็ได้ วิธีการแบบนี้มันคงจะต้องหมดไป นะฮะเรื่องต่างๆเหล่านี้เป็นเรื่องหนึ่งที่ เราให้ความสำคัญ และผมก็ คิดว่า สิ่งที่เราอาจจะถูกโจมตีในเวลานี้ท่านก็ต้องอดทนนะบางคนบอกว่าเป็น Big Brother นะฮะเหมือนอย่างบทประพันธ์ของนักประพันธ์ชาวอังกฤษที่ชื่อว่าจอร์จ ออร์เวลล์บอกว่าประชาชนจะต้องถูกตรวจสอบ ในประเทศบางประเทศเป็นประเทศเพื่อนบ้านเรา นะฮะเรามี ชายแดนติดประชิดติดกันเนี่ยเคยมีเรื่องเล่ากันถึงขนาดว่า เขาตรวจสอบ นะเขาก็งงว่าตรวจสอบได้วิธีไหนนะฮะคือมีคนมาเที่ยวประเทศไทยด้วยรถยนต์นะฮะแล้วก็ขับรถกลับบ้าน ก็ต้องผ่านพรมแดนตรวจตราอะไรต่างๆแต่ระหว่างนั้นเนี่ย เขาขับรถวนไปวนมาก่อนจะเข้าชายแดนประเทศเขาเนี่ยอยู่หลายรอบด้วยกันก็ปรากฏว่าพอเข้าไปถึงการเช็คอินของเขาเรียบร้อยเนี่ย ก็มีเจ้าหน้าที่เข้ามาชาร์จทันทีคำว่าชาร์จนี่คงไม่ได้มาล็อกกุญแจมือหรืออะไรแต่ก็มีการตั้งคำถามออกมาว่าเมื่อสักครู่นี้ มีเหตุผลประการใดท่านถึงไม่ยอมขับรถตรงเข้าประเทศเลยทำไมถึงจะต้องวนหลายรอบนะก็ปรากฏว่า มาสืบทราบกันที่หลังว่าเหตุผลก็คือไอ้ สมาร์ทการ์ดนะแต่ไม่ใช่สมาร์ทการ์ดแบบบ้านเราที่ ราคาก็แพงแล้วก็ในชิปก็ไม่ได้บรรจุข้อมูลอะไรที่สลักสำคัญได้เลยนะฮะแต่สมาร์ทการ์ดในต่างประเทศเนี่ยเขาบรรจุทุกเรื่อง นะฮะเรียกว่าอาจจะปริ้น CV ของท่านออกมาได้เลยนะว่าท่านเรียนจบที่ไหนอยู่ที่ไหนมาบ้างอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับเพราะนั้น ไอ้เครื่องมือสื่อสารทางดาวเทียมอะไรต่างๆ GPS อะไรต่างๆเนี่ยมันก็สะกดรอยท่านไป มันก็อาจจะดูว่าสิทธิส่วนตัว ท่านถูกล่วงละเมิดอะไรแบบนี้เป็นต้น ท่านก็ต้องถามตัวท่านเองว่าถ้าท่านยอมตรงนี้เนี่ยมันก็เป็นข้อแลกเปลี่ยนกับความปลอดภัย ในชีวิตทรัพย์สินความสงบสุขในสังคม ตรงนี้ก็ต้องกราบเรียนว่าถ้าวันหนึ่งเนี่ย คนของเรานะครับอยู่กันไม่สะดวกสบายแบบนี้เนี่ยคนที่ทนไม่ได้ก่อนแล้วคือคนที่ไม่ดีนะฮะพอคนไม่ดีอยู่ไม่ได้ คนดีก็จะเข้ามาอยู่ในสังคมเรานะหลายประเทศเขายอมลงทุนตรงนี้นะจัดระเบียบ เราคงไม่ต้องไปป่าเถื่อนถึงขนาดต้องไปเฆี่ยนตีไปโบยกันอะไรแบบนั้นแต่ว่า พอ ประเทศอื่นเนี่ยเขาเห็นความศิวิไลของเรานะฮะในแง่ของการบังคับใช้กฎหมายที่ได้ผล เขาก็มีความมั่นใจก็กล้ามาลงทุนนะมีความ ปรารถนาที่จะมาเป็นมิตรกับเรา ผมเรียนอย่างนี้นะฮะว่า ในเรื่องของมาตรการต่างๆคงจะไม่ใช้เวลาไปมากนักนะครับแต่ว่าก็เพื่อให้ท่านเห็นภาพว่าในส่วนที่เกี่ยวกับมาตรการที่จะมาใช้ ที่เราคิดกันในคณะอนุกรรมาธิการเนี่ยมีหลายเรื่องด้วยกัน เรื่องหนึ่งที่ ท่านฟังดูแล้วอาจจะประหลาดใจว่าทำได้หรือเปล่าก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวสักครู่ถ้าท่านถามแล้วผมอาจจะตอบได้ไม่เต็มที่มีความไม่สมบูรณ์เนี่ยก็จะมีคณะ กรรมาธิการบางท่านซึ่งทำหน้าที่ในการยกร่างกฎหมายเนี่ยจะได้ช่วยชี้แจงนะครับอย่างท่านอาจารย์วรรณชัยแล้วก็อีกหลายๆท่าน เรื่องแรกเนี่ยก็คงจะเป็นมาตรการที่เราอาจจะมีกฎหมายกลางขึ้นมา กฎหมายกลางดังกล่าวเนี่ยจริงๆแล้วเป็นความคิดที่เริ่มมาจากตัวท่านประธานเสรีเองนะครับก็ได้มอบหมายให้ทางอนุกรรมาธิการของเราเนี่ยร่วมกันพิจารณาว่า วันนี้เนี่ยการบังคับใช้กฎหมายไม่ได้ผลมันเกิดจากสามมิติที่กล่าวถึงแล้วข้างต้น ก็ปรากฏว่าสามมิติแล้วยาอ่อนยาแรงแล้วก็อาจจะยังใช้ไม่ได้ผลมันจะมีวิธีอันนี้ได้ไหมซึ่งอาจจะเป็นประเทศแรกในโลกที่อาจจะมีกรรมการกลาง หรืออาจจะมีกฎหมายที่เราเรียกกฎหมายกลางขึ้นมานะครับบัญญัติขึ้นมาเพื่อช่วยในการส่งเสริม การบังคับใช้กฎหมายผมยกตัวอย่างง่ายๆว่า เรื่องนี้จะไม่ใช่ super board อะไรอย่างที่เราเข้าใจแล้วก็จะไม่ใช่เป็นเรื่องของการ มีกฎหมายมาซ้อนกฎหมายหรือมีอำนาจเหนือรัฐธรรมนูญมีอำนาจเหนือพระราชบัญญัติการบริหารปกครองจัดการบ้านเมืองที่ดีอะไรต่างๆไม่ใช่นะครับ เราอาจจะเรียกได้ว่าเราจะมีคณะกรรมการชุดหนึ่งขึ้นมาโดยมีมาตรการโดยมีข้อวิธีปฏิบัติต่างๆนะฮะซึ่งจะเป็นสหวิชาชีพยกตัวอย่างง่ายๆเราคุยกันถึงขนาดว่าในช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่จะเกิดขึ้นเราไม่ได้ไปแย่งงานปภ.หรือ เกี่ยวกับเรื่องของบรรเทาสาธารณภัยแต่มันอาจจะมีเหตุการณ์ที่ท่านก็คงทราบดีว่าทุกปีเนี่ย เราเสียทรัพยากรมนุษย์ปีละประมาณ 300-400 คนในทุกเทศกาลปีใหม่ครั้งหนึ่ง เชงเม้งนี่ก็ใกล้แล้วนะครับแล้วก็ในส่วนที่เกี่ยวกับสงกรานต์ก็เช่นเดียวกันเราก็อาจจะมีกรรมการชุดนี้ขึ้นมาซึ่งอาจจะมาจากหลากหลายสาขาวิชาชีพ ก็มีอำนาจบังคับมีอำนาจในการออกมาตรการบางทีบังคับใช้กฎหมายไม่ได้โดยตรงก็อาจจะมีมาตรการในการออกใบเตือนอะไรต่างๆแบบนี้แล้วก็เป็นการให้ความคุ้มครองกับผู้บังคับใช้กฎหมายเพราะบางทีจะไปจับกุมท่านก็คงเห็นนะฮะผมคืออยู่กับกรรมาธิการการเมืองเนี่ยก็มีท่านดำรงพิเดชเวลาจะไป รื้อรีสอร์ทไปทำอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะ ต้องเอาคนไปเป็นกองทัพอย่างนี้เป็นต้นแล้วก็ต้องไปในลักษณะที่ต้องไม่ให้เจ้าของสถานที่รู้หรือคนที่เป็นชุมชนนั้นรู้อะไรแบบนี้นะเรื่องต่างๆเหล่านี้เป็นเรื่องยากลำบาก พอเรามีกรรมการชุดนี้มามันก็จะมีเรื่องที่จะเข้ามาส่งเสริมในการบังคับใช้กฎหมายได้ ในรายละเอียดคงจะไม่ก้าวล่วงครับเพราะว่าเราไปไกลแล้วนะครับไปถึงขนาดยกร่างเป็นกฎหมายขึ้นมาเรียบร้อยแล้วซึ่งเดี๋ยวสักครู่ถ้าหลังจากผมชี้แจงไปแล้วท่านสมาชิกอยากจะซักถามอะไรเนี่ยก็ขออนุญาตเรียนถามในเวลานั้น ในประการต่อมาเราพยายามที่จะลดแรงประทะนะฮะของผู้บังคับใช้กฎหมายกับผู้ถูกบังคับใช้กฎหมาย ในวันนี้เราก็พยายามมองไปถึงเทคโนโลยีต่างๆนะที่อย่างพื้นฐานง่ายๆนอกจาก GPS แล้วเนี่ย นะในเรื่อง RIDF ต่างๆเหมือนอย่างเวลาท่านขับรถเข้าทางด่วนเนี่ยนะมันสามารถที่จะสแกนแล้วก็เปิดเกตให้ท่านวิ่งผ่านเข้าไปได้แบบนี้เนี่ยมันก็จะเป็นจุดหนึ่งที่อาจจะเป็น มี Public Warden นะฮะไม่ต้องมาถามท่านว่าทำผิดกฎหมายอะไร นะฮะไม่ต้องมาออกใบสั่งแล้วมาแปะหน้ารถท่านนะท่านอาจจะต้องมีในอนาคตร่วมกับกรมการขนส่งทางบกอย่างเรื่องของ กฎจราจรซึ่งวันนี้เรามีการละเมิดกันมากนะบิ๊กไบค์รถที่เป็นมอเตอร์ไซค์ซีซีสูงๆรถเก๋งรถหรูหราอะไรต่างๆบางทีก็ใช้ป้ายทะเบียนไม่ถูกต้องนะฮะติดป้ายทะเบียนป้ายแดงในเวลาที่ ไม่ควรจะใช้ป้ายแดงในเวลานั้นหรือบางทีก็ไม่ติดป้ายทะเบียนเลยก็มีโดยเฉพาะรถมอเตอร์ไซค์ซีซีสูงๆนะฮะเรื่องเหล่านี้เนี่ย เราอาจจะต้องใช้มาตรการเข้มข้นนะคืออาจจะต้องยึดเอาทรัพย์สินต่างๆเหล่านี้เนี่ยซึ่งกระทำผิดกฎหมายเอาไว้ก่อนนะฮะถ้ายังไม่ทำผิดกฎหมายเพราะว่าท่านขับรถออกไปตามท้องถนนไปเกิดอุบัติเหตุ ไปเกิดปัญหาขึ้นมาเนี่ยตามจับกุมไม่ได้แล้วก็มีปัญหาข้อถกเถียงสร้างภาระ ไม่ใช่เฉพาะตัวผู้ถูกบังคับใช้กฎหมายแต่คนอื่นๆแต่ว่าสร้างภาระให้กับผู้บังคับใช้กฎหมายและประเทศและสังคมส่วนรวมด้วยเพราะนั้นมาตรการในเรื่องของการใช้ เกี่ยวกับเรื่องของเทคโนโลยีหรืออิเล็กทรอนิกส์อะไรต่างๆเข้ามาก็จะเป็นเรื่องหนึ่งที่จะเข้ามาเสริมตรงนี้นะครับ ผมคิดว่าในเบื้องต้น เพื่อประหยัดเวลาแล้วก็จะเปิดโอกาสให้ท่านสมาชิกได้ซักถามในโอกาสต่อไปก็จะขอคืนในช่วงเวลานี้ให้กับท่านประธานต่อไปครับ